ดี้เล่าวันที่พลอยเรียกเอ๋ว่าพ่อ อบอุ่นชื่นมื่นสำหรับครอบครัวปานทอง เมื่อหมอพลอยแพทย์หญิงโสวิชยาปานทอง ลูกสาวคนสวยของนักแสดงมากฝีมือ เอ๋กษมานิสสัยพันธุ์ และดี้ปัทมาพร ได้สละโสดมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝา เข้าสู่พิธีวิวาห์ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดวันนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดี้ปัทมาควงเอ๋กษมา เปิดตัวลูกสาวดีกรีหมอ หมอพลอย ในรายการคุยแซบโชว์ พร้อมย้อนเล่าโมเมนต์ที่หมอพลอยขอเรียกจากลุงเอ๋เปลี่ยนเป็นคุณพ่อเอ๋ ดี้ปัทมา ตอนที่กำลังจะมีครอบครัวใหม่ ก็มีการคิดอยากให้ลูกโตขึ้นมาเป็นเด็กสมบูรณ์แบบ จึงตัดสินใจปรึกษาจิตแพทย์เกี่ยวกับการดูแล take care บอกลูกยังไงซึ่งตอนนั้นหมอพลอยอายุเพียงสองขวบกว่าๆจำอะไรไม่ได้ เอ๋กษมาบอกว่า ตอนเด็กๆหมอพลอยก็เรียกลุงเอ๋ตลอด ตั้งแต่ย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว เรามีความรู้สึกว่าโอเค ไม่จำเป็นต้องมีสถานะเป็นพ่อ เพราะยังไงก็รักเขา แต่จู่ๆวันหนึ่งเขาเดินมาบอกว่า แดดดี้น้องพลอยขอเรียกว่าพ่อได้ไหม ซึ่งเหตุการณ์วันนั้นดีปัทมายอมรับว่ามีความรู้สึกดีมากๆเพราะเป็นสิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้วที่อยากจะให้ลูกรักคนที่เรารักด้วยเหมือนกัน วันนั้นก็มีแอบน้ำตาไหลเงียบๆคนเดียว